สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพามาหาคำตอบนะครับสำหรับคนที่ถามว่าผมไม่มีบัตรเครดิตพี่นะครับไม่มี PayPal ผมจะใช้อะไรซื้อเกมนะครับ เกมออนไลน์นะครับรวมถึงสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับที่ต้องใช้บัตรเครดิตนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะพูดถึง True Wallet นะครับในหัวข้อของ WeCard นั่นเองนะโอเค WeCard คืออะไรนะครับ WeCard คือบัตรเครดิตเสมือนนะครับ ที่มีอยู่บนนะครับแอป True Wallet นะครับดังนั้นเราต้องมีแอป True Wallet ก่อนนะครับและก็เติมเงินเข้าไปนะครับเพื่อทำการเปิด WeCard นะครับ ซึ่ง WeCard เนี่ยเราสามารถใช้ช็อปออนไลน์ทุกอย่างได้นะครับไม่ว่าเป็นช็อปผ่าน Shopee Lazada นะครับหรือว่าช็อปผ่านของพวกของ True ได้ด้วยนะครับ สินค้าเซเว่นก็ใช้ได้นะครับ รวมถึงนะครับซื้อเกมออนไลน์นะครับพวกของ EPIC และก็ STEAM ได้ด้วยนะครับ สำหรับการเริ่มต้นของการใช้งานนะครับขั้นแรกต้องดาวน์โหลด True Wallet ก่อนนะครับซึ่งคุณเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้จากทาง Play Store นะครับและ App Store นะครับ อ่าของผมนี่เป็น Play Store นะครับ Play Store นะด้านบนหัวตรงนี้นะครับด้านบนหัวให้ กดเข้าไปนะครับเพื่อพิมพ์คำว่า True Wallet นะครับ True Wallet นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับตอนนี้ผมติดตั้งแล้วเสร็จนะนะครับ โอเคติดตั้งแล้วเสร็จนะครับให้กดเปิดนะครับหรือว่าออกมาที่หน้าจอหลักก็ได้นะครับ ให้กดเปิดนะครับหรือว่าออกมาที่หน้าจอหลักก็ได้นะครับผมออกมาหน้าจอหลักก่อนนะครับ อันนี้นะครับ โอเคจะได้ไอคอนนะครับรูป True Wallet นะครับเห็นซ้ายมือนี้ไหมนะเปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนแรกนะครับคุณจะต้องทำการ เริ่มใช้งานก่อนนะครับเริ่มใช้งานก่อนนะครับมุมขวาบนนะครับ ให้กดนะครับและก็ให้กรอก เบอร์มือถือของคุณนะครับเบอร์มือถือของคุณนะอ่ะเป็นเบอร์ประเทศไทยนะครับ กรอกไปนะครับ กรอกเสร็จกดถัดไปนะครับ จะมีข้อความนะครับส่งยังมือถือของเรานะครับเป็นรหัส โอ ที พี หก หลักแบบนี้นะครับ จากนั้นกรอกตามที่มันขึ้นนะครับว่า โอ ที พี ของเราคืออะไรนะครับ ก็กรอกแล้วก็กดสีปุ่มสีส้มนะครับอ่าอันนี้ก็กดปุ่มสีส้มเหมือนกันนะครับเปิดป้ายนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับเราจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับนำบัตรประชาชนของคุณขึ้นมานะครับและก็ทำการกดปุ่มสีส้มนะครับเพื่อที่จะทำการสแกน หน้าบัตรประชาชนและสแกนหลังบัตรประชาชนนะครับตามคลิปเลยนะครับตามคลิปเลยนะครับ อันนี้ผมจะข้ามนะครับในส่วนของการยืนยันตัวตนก่อนนะครับอ่ะโอเคนะ คือคุณต้องสแกนหน้าบัตรหนึ่งครั้งนะครับครั้งที่สองสแกนหลังบัตรประชาชนนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับยืนยันตัวตนนะครับอันนี้ผมจะข้ามสามส่วนนี้ไปนะคุณไปทำเองนะครับ โอเคเนาะ เมื่อเรายืนยันนะครับหน้าตาและบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับในส่วนนี้เราจะใส่นะครับอีเมลนะฮะอีเมลนะครับ และก็รหัสผ่านนะครับ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ใช้อีเมลของคุณนะครับที่คุณมีอยู่นะครับและก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ครับเรากรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับให้เราจดบันทึกไว้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับจดบันทึกไว้ด้วยนะครับอีเมลและรหัสผ่านนะครับสำหรับแอปนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าใช้ในการเข้าระบบเนาะ ขั้นตอนถัดมานะครับเราจะตั้งค่า พินโค้ดนะครับเป็นเลขหกหลักนะครับซึ่งตั้งเองนะครับ กด พินโค้ดนะครับยืนยันครั้งที่สองนะครับและก็จำไว้ด้วยนะครับ กดปุ่มเปิดใช้งานนะครับเพื่อครั้งต่อไปนะครับเราจะใช้นิ้วสแกนเข้าระบบเอานะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของเรานะครับให้เราทำการกรอกให้หมดทุกช่องนะครับและกดถัดไปครับ กรอกที่จำเป็นนะครับทุกช่องนะครับและกดถัดไปครับ แล้วในหน้านี้นะครับให้เรากดคำว่าตกลงนะครับตกลงนะครับ รอสักครู่นะครับกดด้านล่างครับ ข้ามนะครับ ข้ามไปสู่หน้าจอหลักนะครับกดด้านล่างเลยนะครับ พอกดแล้วเสร็จนะครับ โปรแกรมนะครับหรือว่าแอปเนี่ยจะเด้งเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับเด้งเข้าสู่หน้าจอหลักแบบนี้นะครับ อนุญาตครับ กดอนุญาตครับ กดอนุญาตอันบนนะครับโอเค สำหรับขั้นตอนถัดมานะครับเป็นการเติมเงินเข้าบัญชีนะครับหัวข้อบนสุดด้านซ้ายมือนะครับอันซ้ายมืออันแรกเลยนะครับ เติมเงินเข้าบัญชีนะครับเราสามารถใช้ ผูกกับบัญชีธนาคารได้นะครับแต่ท่านี้ผมจะไม่แนะนำการผูกบัญชีธนาคารนะครับ เพราะว่าถ้าคุณโดนแฮ็กเนี่ยมันจะโดนแฮ็กไปหมดเลยนะครับบัญชีธนาคารก็จะไม่เหลือนะฮะผมแนะนำนะครับเป็นการเติมผ่านแอป K-Plus หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น แทนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเติมเงินด้วยแอป K-Plus นะครับแอปของ KBank กสิกรไทยนะครับ เราสามารถเติมได้ผ่านแอปนี้นะครับ เพื่อเลี่ยงนะครับการตัดบัญชีอ่า กดที่ K Plus นะครับก็จะเข้าสู่การ ตั้งค่านะครับจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเติมประมาณสองร้อยบาทนะครับก็บวกบวกไปเนาะร้อย ตั้งค่าดีนะครับ พอดีผมอ่าโอเคลบก่อนนะครับ ประมาณสองร้อยบาทนะครับ กดสองร้อยนะครับและกดยืนยันนะครับ กดเลขด้านล่างก็ได้นะกดเลขด้านล่างนะครับ โอเคแล้วกดยืนยันนะครับ โอเคเด้งเข้าสู่หน้าแอป K Plus นะครับให้กดคำว่าอนุญาตนะครับปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ ซึ่งคุณจะต้องกรอกพินโค้ดนะครับของแอป K Plus นะครับพินโค้ดโอนเงินของแอป K Plus นะครับ กรอกพินหกตัวนะครับ อ่าตัวนี้ก็ถัดไปนะครับยืนยันนะครับ ยืนยันเรียบร้อยครับในการ ตัดเงิน สองร้อยบาทจากบัญชี K Plus ครับ เมื่อกลับเข้ามานะครับให้เราปิดหน้าต่างที่มัน เป็นโฆษณาพวกนี้นะปิดก่อนนะครับ กดปุ่มด้านล่างนะครับเพื่อกลับสู่เมนูหลักนะครับและก็หาคำว่า WeCard นะครับ WeCard นะครับ เนี่ยลงด้านล่างสามสิบบาทเห็นไหม อ่าด้านล่างสามสิบบาทตัวนั้นนะครับ โอเค เลือก WeCard ครับ สร้างบัตร Virtual WeCard นะครับกดที่สร้างบัตรเลยครับ ขั้นตอนถัดมานะครับเราจะต้องกรอกชื่อนามสกุลของเรานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อนามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เว้นหนึ่งวรรคนะครับเว้นหนึ่งวรรคนะครับ เพื่อเป็นชื่อบนบัตรนั่นเองนะครับและกดถัดไปครับ เช็คความถูกต้องของชื่อบนบัตรนะฮะและก็กดคำว่าสร้าง Virtual WeCard นะครับด้านล่างเลยนะครับกดปุ่มสร้าง Virtual WeCard ด้านล่างนะครับ เรียบร้อยครับในการสมัครนะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับเปิดปิด การใช้งานบัตรได้นะครับผ่านปุ่มสีฟ้าๆเห็นไหมฮะปุ่มสีฟ้าๆนะครับและสามารถดูเลขบัตรได้ด้วยนะครับ เลขบัตรคืออะไรนะครับเลขบัตรคือเลขบัตรเครดิตนะครับที่เราเอาไว้ซื้อของนะครับบน แอปนะฮะหรือบน Steam นะครับหรือบน EPIC นั่นเองนะครับกรอกรหัสพินหกหลักนะครับของแอป True Wallet เมื่อเรากรอกพิน True Wallet นะครับหกตัวเรียบร้อยนะครับตัวแอปของ True Wallet ก็จะแสดงนะครับเลขบัตรเครดิตของเรานะครับ ชื่อนะครับ ชื่อของเรานะครับบนบัตรนะครับ ซี วี วี นะครับหรือว่า ซี วี ซี นะครับและก็วันหมดอายุของบัตรนะครับแสดงอยู่นะ ก็เอาเลขพวกนี้นะครับข้อมูลพวกนี้นะครับไปกรอกใน แอปที่เราต้องการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับก็คือเลขบัตรเครดิตนะครับ วันหมดอายุนะครับชื่อบนบัตรนะ แล้วก็ตัวของ ซี วี ซี นะครับ ซี วี วี นะครับ ก็ไปกรอก ก็จะสามารถตัดเงินใน True Wallet ของเราได้นะครับทีนี้ถ้าเงินนะครับใน True Wallet นั้นน่ะนะครับ มีน้อยกว่ายอดที่ต้องการตัดนะครับมันจะไม่สามารถตัดได้นะครับ ควรที่จะเติมนะครับเผื่อสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการซื้อเกมผ่าน EPIC นะครับมันจะเสียค่าธรรมเนียมอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันตัดเกินมานิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้แหละนะฮะควรที่จะเติมเผื่อไปสักหน่อยนะครับในการตัดนะ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากต้องการซื้อเกมนะครับ ด้วยบัตรเครดิตนะครับถามกันเข้ามามากเลยนะครับว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับบัตร ออนไลน์ต่างๆนะครับ ทำอย่างไรถึงจะซื้อเกมได้นะครับ ตอบด้วยคลิปนี้นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ